สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาเบิ่งแพมเนาะจ้า สวัสดีทุกคนเลยเนาะค่ะ แพมมี่หมูน้อยต่างแดน แพมมี่หมูน้อยต่างแดน มื้อนี้แพมก็กลับมาพบกับพี่ๆน้องๆคือเก่าเนาะจ้ะ มาพูดมาเมาท์มามอยเล่าแชร์ประสบการณ์ เล่าสู่กันฟัง ตามภาษาแพมนี่แหละจ้า ตามภาษาแพมนี่แหละ แพมก็สิมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองอีกเนาะจ้ะ ก่อนอื่นแพมก็ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อ กด Subscribe กด Subscribe ให้ช่องแพมมี่หมูน้อยต่างแดนแหน่เด้อจ้ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแพมเนาะ ฝากกด Subscribe ให้แพมแหน่เด้อ มื้อนี้แพมขอมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองเนาะจ้ะ แชร์ประสบการณ์ตัวเองที่โดนมากับตัวเองเนาะ แพมอะเคยโดนดูถูก ตอนที่ว่าได้แฟนฝรั่งเคยโดนดูถูก อันนี้คือความจริงจ้ะ ความจริงที่แพมสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมาโดนแล้วล่ะ แต่แพมก็อยากมาแชร์น่ะนะ เพิ่งสิคิดได้ว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจ คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงกับเรานำอะนะ แพมก็เลยสิมาแชร์ให้ฟังเนาะ ก็คือตอนนั้นน่ะ แพมขอย้อนไป แพมอะ ตอนนั้นแพมคบกับแฟนน่ะ ได้ประมาณปีแล้วเด้ ตอนนั้นน่ะคบได้ประมาณปีแล้วจ้ะ แพมทำงานอยู่ภูเก็ตเนาะ ตอนนั้นเนาะ บัดนี้ก็คือว่ามันมีอยู่ แต่ว่าแพมบอกก่อนว่าตอนที่แพมอะคบกับแฟนน่ะ บ่เคยมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเด้ตอนนั้น ที่แพมเคยบอกก่อนคลิปก่อนๆเนาะจ้ะ เคยบอกคลิปก่อนๆก็คือว่าแพมบ่เคยได้แบบไปขอเงินไปหยังเขาเลยเด้ คบกันเป็นแฟนก็คือเป็นแฟนอีหลี แต่ว่าคุยกันทางวิดีโอคอล ส่งข้อความแล้วก็มาหา แล้วก็กลับจั่งซี้ แล้วก็บ่เคยแบบว่า แฟนแพมก็บ่เคยได้ให้เงินนำ แพมเว้าตรงๆ มื้อนี้แพมขอเว้าตรงๆเลย ก็คือว่าบ่เคยแบบว่ามาส่งเสียเงินดงเงินเดือน ให้เงินเดือนอิหยังจั่งซี้แหม แฟนแพมบ่ได้แบบให้แบบนั้น แพมเคยเว้าให้ฟังแล้วก็คือว่า ตอนที่คบกันก็คือเป็นแฟนกันอีหลี แค่คบกันพูดคุยกันมาหากันจั่งซี้เนาะ บาดทีนี้พอตั้งแต่มันมีอยู่เทื่อหนึ่ง แพมอะ แพมช็อต อันนี้เว้าจริงๆ แพมบอกให้ฟังแบบตรงๆเลยเนาะ แพมช็อต ก็คือว่าแพมอะเป็นคนที่แบบว่าหาเงินคนเดียว หาเงินส่งเสียทางบ้าน แพมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงลูกให้อยู่บ้าน พ่อเลี้ยงลูกให้ <laughs> ตื่นเบิด <laughs> อีคนแบบตื่นเบิดแหม อิหยังเป็นจั่งซั้น <laughs> ป้าบ่ให้สุ้มให้เสียง You okay?
ใช่
<laughs> บอกต่อว่าได้แล้วล่ะบัดนี้เมื่อกี้นั่นลืมแล้ว
สบายดีไหม
โอ้ ฮะ
สบายดีไหม
สบายดี
อ๋อ ดีมาก
อันแพมฮอดได้แล้ววงใดนี่ ลืมเลย อันอ๋อแพมเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงลูกคนเดียว เลี้ยงลูกคนเดียวอยู่บ้านบ่แม่นเลี้ยงลูกคนเดียวเห็นบ่งงไปเบิดแล้ว อันพ่อเลี้ยงลูกให้อยู่บ้านจ้ะพ่อเลี้ยงลูกให้อยู่บ้าน แพมอะหาเงินส่งเสียทางบ้านเนาะแต่ก่อนเป็นพ่อกับแม่ที่แบบว่าเลี้ยงลูกให้แพมอยู่บ้านแล้วบัดนี้ตั้งแต่แม่เลาเสียไปก็คือมีตั้งแต่พ่อเลี้ยงให้แพมก็เลยให้อ้ายออกงานแล้วก็ไปช่วยพ่อเลี้ยงลูกให้อยู่บ้านก็มีแต่แพมคนเดียวที่แบบเป็นคนส่งเสียหาเงินส่งเสียทางบ้านเนาะบัดนี้มันมาเจอเหตุการณ์ที่มันช็อตตอนนั้น แต่ว่าแพมอะตอนที่คบกันกับแฟนก็เปิดเผยแล้วเดะเปิดเผยทาง Facebook ว่าอันคบกันมีอันผู้บ่าวอันฝรั่งหยังจั่งซี้ตอนนั้นนะคบกันเปิดเผยแล้วบัดทีนี้พอตั้งแต่มื้อตอนที่ว่าช็อตนั้นน่ะก็คือว่าพอตั้งแต่มันมีเทื่อหนึ่งน่ะนะมันมีเทื่อหนึ่งที่ว่าแพมอะช็อตแพมช็อตอีหลีตอนนั้นก็คือบ่มีเงินน่ะส่งทางบ้านเพราะว่าพ่อเทิงพ่อเทิงลูกเทิงอ้ายเนาะแล้วแพมเป็นคนหาเงินคนเดียวก็คือมันช็อตตอนนั้นเนาะก็เว้าตรงๆบัดนี้ก็เลยไปยืมหมู่ยืมเงินหมู่แต่ว่าสิ้นเดือนก็สิคืนเขานั่นล่ะจ้ะสิ้นเดือนก็สิคืนเขาก็คือไปยืมมาหมุนก่อนน่ะนะเขาก็ให้มานั่นล่ะอันนี้แพมก็ขอบคุณเนาะที่ให้มาแพมขอบคุณแพมบ่ได้ว่าสิมาเอาคนที่เคยมีบุญคุณมาเว้าพื้นมาหยังเนาะเพียงแต่ว่าเป็นการเว้าให้ฟังแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะอันพอตั้งแต่เขาให้มาปุ๊บสิ้นเดือนก็บ่กี่มื้อดอกแพมก็คืนไปเนาะแต่ว่าแพมมาได้ยินทีหลังว่ามีคนเว้าให้ฟังอะนะว่าเขาเคยไปบอกให้ฟังว่าขนาดว่าเราเนี่ยขนาดว่าได้ผัวให้ได้อันแฟนฝรั่งก็ยังมายืมเงินเขาอยู่จั่งซี้แหมแพมก็ได้ยินปุ๊บแพมก็ยังแบบส่องจิตส่องใจเพราะว่าท่าทางเขามันบ่น่าสิแบบนั้นอะนะบัดนี้ไปเห็นด้วยตาเจ้าของเดะแพมอยู่กลุ่มสายฝออยู่ในอั่น Facebook มันมีคนหนึ่งเขาไปโพสต์เกี่ยวกับอันเรื่องเงินเรื่องทองนี่ล่ะแล้วแพมก็ไปเห็นเม้นต์นี่อยู่ในเขาไปเม้นต์อยู่ในอั่นโพสต์นั้นน่ะนะไปเม้นต์ว่าเหมือนเพื่อนเราเลยขนาดมีแฟนฝรั่งนะยังมายืมตังค์เราเลยจั่งซี้นะแพมก็เลยคิดว่าแม่นแล้วล่ะคือรู้ตัวเลยว่าต้องแม่นเจ้าของแท้ๆคือแม่นรู้ตัวว่าแม่นเจ้าของแล้วก็เลยจี๊ดรู้สึกจี๊ดรู้สึกว่าโดนดูถูกมีความคิดแบบนั้นอีหลี พอตั้งแต่มันผ่านไปได้สักพักหนึ่ง เอาอีกแล้ว กลับมาอีหรอบเดิม กลับมาคือเก่า เริ่มช็อตอีกแล้ว เหมือนเดิม เหตุการณ์เหมือนเดิมปุ๊บ ไปหายืมผู้ใดก็บ่กล้าแล้วเดะจ้าบัดนี้ ไปหายืมไผก็บ่กล้าแล้ว เพราะว่าย้านเขาดูถูก ย้านเขาว่าอีกหั้นนะ ย้านเขาดูถูก ย้านเขาว่า บ่กล้าไปหายืมเงินคนอีกเดะ แพมก็เลยไปบอกให้พี่คนหนึ่งฟัง คือลาวอะอยู่ตึกเดียวกันกับแพมนี่ล่ะ เช่าห้องอยู่ตึกเดียวกัน ลาวก็มีผู้บ่าวฝรั่งกัน บัดทีนี้สตอรี่อิหยังต่างๆ คล้ายๆแพมเลย ชีวิตคือกัน คล้ายๆกัน ลาวก็เลยบอกให้แพมน่ะลองไปเว้ากับแฟนเบิ่งเด้อว่าแฟนสิช่วยได้บ่ เพราะว่าเราก็คบกับเขามาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็บ่ได้ขอเขาบ่อย แล้วก็บอกว่ายืมก็ได้ บ่ต้องว่าขอ เผื่อเขาสิช่วยเราได้ ดีกว่าเราไปหาหยิบยืมคนอื่น แล้วเราก็โดนว่าแบบนี้ ต้องมีอยู่แล้วล่ะคนที่ว่า เพราะว่าเราอะ คือชีวิตเรามันเปลี่ยนไปแล้วน่ะนะ นั่นล่ะ ก็คือลอง แต่ว่าถ้าเขาบ่ให้เราก็สิได้รู้ ถ้าเขาให้ก็ถือว่า เออ ก็ดีไป เราก็สิต้องบ่ได้ไปแบกหน้าหายืมเงินคนอื่นอีกจั่งซี้แหม แพมก็เลยตัดสินใจ แต่ว่าก่อนสิไปเว้าก็คิดหลายคืนเดะจ้า คิดหลายคืนว่า เอาจั่งใดดีน้อ สิไปเว้าดีบ่ เพราะว่าย้านเขาดูถูกเราแหม ย้านเขาดูถูกว่าเราอะคบเขาเพื่อเงิน เราอะย้านเขาดูถูกว่าบ่ได้ฮักเขาจริง คบเขาเพื่อเงิน แล้วมีแต่ขอเรื่องเงิน มีผู้หญิงไทยมีแต่เรื่องเงิน คิดเองดอก แพมคิดเองน่ะนะ แพมย้านเขาคิด ย้านเขาดูถูกผู้หญิงไทยพร้อม ย้านเขาดูถูกผู้หญิงไทยพร้อมว่าคบกับเขาเพื่อเงินหั้นจั่งซี้ แพมก็คิดต่างๆนานาเนาะ แพมก็บ่กล้า แต่ว่าเราก็คิดไปเดะว่า เอ๊ะ ถ้าเรายังเก็บไว้แบบนี้น่ะ เราก็สิลำบาก คนอยู่บ้านเราก็สิบ่มีกินนำเดะ ลูก พ่อเรา ซุคนเพิ่นก็สิลำบากไปนำ บัดนี้ถ้าว่าเราไปยืมคนอื่นแล้ว เขาก็สิต้องว่าแฟนเรานำ ว่าเราพร้อม ทุกคนก็สิลำบากไปนำ คือคิดไปนะ เลยคิดว่า เอาล่ะ สิลองคุยเบิ่ง ถ้าได้ก็ดี ถ้าบ่ได้ก็สิได้รู้จั่งซี้ เพราะว่าเราก็คบกันมาระยะหนึ่งแล้ว บ่ได้ขอบ่อยนำหั้นนะ บ่ได้ยืมบ่อยนำ แพมก็เลยบ่เคย บ่ได้ยืมบ่อยล่ะ บ่เคยเลยล่ะ ครั้งแรก แพมก็เลยตัดสินใจโทรไป แล้วก็เว้าให้เขาฟังว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วตอนนี้เราก็ช็อตจั่งซี้ แล้วก็ขอยืมได้บ่ เพราะว่าถ้าเราสิไปหายืมคนอื่นน่ะ เราเคยไปแล้ว แล้วเราโดนดูถูก เขาว่าเรา แล้วเขาก็ว่าเธอนำ เขาก็ว่าเธอบ่ดูแลฉัน เขาว่าเธอน่ะบ่ คือปล่อยให้ฉันลำบาก เขาว่าเธอบ่ดี ปล่อยให้ผู้สาวลำบากซั้นจั่งซี้ คือฉันน่ะบ่อยากให้เขาว่าเธออีก ฉันก็เลยบ่กล้าไปเว้าอีก บ่กล้าไปยืมคนอื่นอีก ฉันก็เลยตัดสินใจที่สิมาเว้ากับเธอโดยตรง แต่ว่าฉันก็สิคืนนั่นล่ะ จั่งซี้นะ มันก็บ่ได้เงินหลวงหลายนำหั้นล่ะ มันก็บ่ได้เงินหลวงหลาย แพมก็เว้าตรงๆ หลังจากนั้นมานั่นล่ะ ก็คือเขาก็ให้นั่นล่ะ เขาก็ให้ คือเขาเว้าเหตุผลให้ฟัง คบกันมาเป็นปีแล้วแหมจ้า แล้วก็บ่เคยเว้าเรื่องเงินเลยนั่นนะ แฟนก็เข้าใจ โชคดีที่แฟนเข้าใจอยู่ หลังจากนั้นมาเขาก็ซอยยามเรา แต่ว่าเขาบ่ได้ว่ามาให้เป็นเดือน ทุกๆเดือน เป็นเงินเดือนจั่งซี้ บ่แม่นเดะ แต่ว่าก็คือ ยามเวลาแบบลำบากยามหยังจั่งซี้นะ ก็จั่งค่อยคุยกันจั่งซี้แหมจ้า นั่นล่ะ แพมก็เลยมาบอกให้ฟังว่าแพมก็เคยโดนดูถูกตอนที่ว่าคบกับแฟนเนาะ ก็คือเขาคิดว่าเรา คิด พอตั้งแต่เรามีผู้บ่าวฝรั่งแม่นบ่ เขาก็คิดว่าเราเป็นมีเงินเลยนั่นนะ เป็นมาดามมีเงินเลย คือสิมีเงินในบัญชีเป็นแสนเป็นล้าน คือสิแบบ เขาคือสิให้เงินเดือน เขาคือสิให้เงินใช้ เขาคิดไปในทางนั้นเบิดเลยจ้ะ เขาคิดไปในทางนั้นเบิดเลยล่ะ ก็คือชีวิตก็เปลี่ยนน่ะนะ ชีวิตก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเลย พอตั้งแต่รู้ว่ามีฝรั่งเข้ามาในชีวิตก็คือหมู่พวกก็มองเปลี่ยนไปเบิดเลยนั่นล่ะจ้ะ ทั้งๆที่ความจริงอะมันก็คือกันกับคบกับคนไทยนี่ล่ะ มันบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงมากมายเลยเดะตอนนั้นน่ะ ก็คือใช้ชีวิตปกติ เฮ็ดงานหาเงินทุกอย่าง เพียงแต่ว่าคบกันคือคบกันอีหลี คบกันก็มาหากันแหน่ แล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์ ทางออนไลน์ จั่งซี้แหมจ้ะ ทุกอย่างมันก็ปกติเนาะ แต่ว่าคนที่มองภายนอกอะ เขามองเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเลยว่า พอตั้งแต่มีผู้บ่าวฝรั่งแบบนี้ปุ๊บ จะต้องแบบมีเงินล่ะ มีเงินมีทองขึ้นมาล่ะ จั่งซี้นะ นั่นล่ะจ้ะ แพมก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ มาเว้าให้ฟังเนาะ นั่นล่ะ หวังว่าสิมักคลิปของแพมเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ มื้อนี้แพมก็คงสิขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ ขอจบส่ำนี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ แพมมาแชร์ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตหนึ่งล่ะ แล้วก็เคยโดนดูถูกตอนที่ว่ามีแฟนเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ที่ดูถูกก็คือนั่นแหละ ที่เว้าไปในคลิปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้แพมขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ฝากกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า